มิวกินข้าวเถอะเล่นแต่มือถือ
โอเคโอเค
อืม
โอ๊ยป้าขอน้ำหน่อย
อ้าวน้ำน้ำน้ำแล้วที่รีบกิน
น้ำอะไรเนี่ย
ไม่บอกสมน้ำหน้าเล่นแต่โทร
ป้า เรามาแข่งกันใครแตกก่อนชนะ
ได้มาเลย
เอานะ หนึ่งสองสาม เยลลี่
ไม่ใช่
เยลลี่เหลี่ยมๆเฉาก๊วย
ใช่
เย้ อันนี้กินได้ปะ
ได้
อะไรอ่ะ แมลงสาบใช่ไหมไม่เล่นแมลงสาบนะ
อะไร โอ้เนี่ยลูกอม
ป้าเดี๋ยวแป๊บนึง
นะเดี๋ยวถ่ายให้ชอบถ่ายรูป อ้าว <laughs>
ป้าทำไมพัดลมมันไม่ใส่ โอ้โหป้า ทำไมกินคนเดียวเงี้ย
พ่อนี้มีบุญคุณอย่างใหญ่หลวง พ่อเฝ้าห่วงห่วงลูกเมื่อยามนอนเป พ่อเราเฝ้ายังโอเฮ
อ๋อ มีน้ำนมเหรอเราอ่ะ ขอกินมั้งดิ ขอกินมั้งดิ